ก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยเนาะแต่วันนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมทำการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของในตัวแพลตฟอร์ม Tiktok ตัวเองกันเนาะสำหรับใครที่กำลังหัดสตรีมไลฟ์สดใน Tiktok หรือว่ากำลังจะไลฟ์สดใน Tiktok แล้วไม่มีคนดู อยากจะเพิ่มการมองเห็นหรือว่าให้คนดูไลฟ์สดเยอะๆลองดูและทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยแต่วันนี้ขั้นตอนแรกก็จะง่ายแค่เราเดินเข้ามาในเว็บไซต์นี้ที่มีชื่อว่า HMM Dollar แต่จะมีการแปะลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนใต้แคปชั่นหรือในส่วนของคอมเมนต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อใช้งานและทำการตามกันไปได้เนาะและพอเราได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลย พอได้กดเข้ามาสมัครกันแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีให้เราได้สามารถที่จะสมัครกันได้สองรูปแบบเลยโดยการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail หรือว่าจะสมัครโดยการกรอกหัวข้อแล้วก็ข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้สำหรับใครที่จะสมัครสมาชิกก็สามารถที่จะเลือกเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ และถ้าหากว่าใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วหรือว่าสมัครกันไปเสร็จแล้ว อยากที่จะลงชื่อให้ใช้งานก็กดที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย เขากดลงชื่อว่าใช้ แล้วก็ทีนี้เราจะได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ โดยมีหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้เราได้มาเลือกใช้งาน มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยให้กับเราได้มาทำการในตัวต่างๆตรงด้านนี้ และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดเกินไป ก็สามารถที่ให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่คำว่าเติมเงิน โดยการได้กดเข้ามาก็แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ โดยเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ โดยการกดคลิกเข้าไปกันก่อนเนาะที่คำว่าช่องทาง และพอได้ช่องทางก็มาเป็นแบบนี้สี่ช่องทางกันเลยในการเติมเงินเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code เป็น True Money Wallet Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money หากว่าเรารู้จักช่องทางไหนสะดวกช่องทางอะไรในสี่ช่องทางนี้ ก็เลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้เลย และสำหรับใครที่อาจจะเลือกเติมเงินกันได้แล้ว หรือว่ามียอดเงินเต็มอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลย และทีนี้เราจะได้ย้อนกลับมากันได้แล้วในตัวของเว็บไซต์ ทีนี้เราต้องการจะทำการอะไร เราก็สามารถที่จะเลือกใช้งานกันได้เลย อย่างในวันนี้ต้องการจะทำการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของตัว Tiktok ให้กดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์ม Tiktok เนาะแล้วก็ให้มาคลิกที่ตัวหมวดหมู่กันไปเลยว่า ต้องการจะทำการเพิ่มอะไรเนาะเพิ่มคนดูไลฟ์ก็จะอยู่ตรงนี้ให้กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ก็เลือกกันต่อที่ตัวบริการ บริการก็จะเป็นราคารับรองคนดูเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เราก็เลือกกันได้เลย เดี๋ยวของเราจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไป แล้วเมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งตัวหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ลิงก์ของที่ในตัวของไลฟ์สด Tiktok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ ก็มาคัดลอกลิงก์เลยเนาะ copy มาเลย แล้วพอได้ลิงก์ของตัวไลฟ์สดขึ้นมาได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาแล้วเอาลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป พอเราได้ใส่ทั้งนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กลับไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้นะคะสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกประมาณแบบนี้ และแถมนะคะสั่งซื้อสามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวสั่งซื้อกันได้ด้วย เพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงด้านล่างนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยถ้าเราสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วเราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูรายละเอียดกันได้แบบนี้เลย อย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้เขาจะขึ้นมาว่าเราดำเนินการแล้วก็เข้ามาเช็คดูกันได้ประมาณนี้เลยเนาะแต่ถ้าของใครที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้อง ก็สามารถที่จะให้กดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนได้ที่คำว่าตั๋ว โดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของตั๋วตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการแจ้ง หรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้แบบง่ายๆแค่เข้ามากันแล้วก็ทำการพิมพ์หัวข้อหรือว่าข้อความ หากว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องในยังไงแบบไหนก็เข้ามากันแล้วก็ทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความกันไปได้เลย หรือจะแนบรูปภาพในส่วนของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะทำการกันได้ หรือถ้าหากว่าใครที่เข้ามาใช้งานกันไปแล้วในตัวเว็บไซต์ ไม่ได้เกิดมีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเลย สั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอยากที่จะดูยอด ก็ลองให้ย้อนกลับมาดูกันได้นะว่าในตัวของคลิปไลฟ์สดตอนนี้จะขึ้นมาบ้างหรือยังกับในส่วนยอดวิว อ่ะก็หมดยังไม่มีขึ้นมาเนาะก็ยังจะมีอยู่แค่หนึ่งเองเนาะตอนนี้ก็จะเป็นเราเลยที่ดูอยู่คนเดียวตอนนี้ หากว่ายังขึ้นมาไม่ครบหรือว่ายังไม่ขึ้นมาทันทีก็อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไป เพราะในการสั่งซื้อบางทียอดของเว็บไซต์เขาเริ่มจะทยอยขึ้นมา หรือบางครั้งเราสั่งซื้อมาแล้วยอดจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วอีกที่เหลือขึ้นมาสมทบ ในระหว่างนี้ถ้าหากว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายังไง เราก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมาขึ้นเยอะแล้วเราคุยสุดเลยก็แล้วกันอ่ะก็ไม่ให้พี่มันแกเสียเวลาเนาะเราได้ย้อนกลับกันมาจากเมื่อกี้แล้วเนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่นเราสักครู่ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของในตัว TikTok เราก็ได้ไปขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วย หากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาทดลองหรือว่าใช้งาน สามารถที่จะให้กดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้ในส่งแคปชั่นหรือว่าจะส่งใต้คอมเมนต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานตามๆกันได้เนาะหรือใครที่เข้ามาใช้งานแล้วสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงตัวเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้เลือกใช้งานและทำการกันได้แบบนี้กันได้เลย อ่ะแล้วก็ในวันนี้เนาะสำหรับในการเพิ่มในการจะใช้งานตัวเว็บไซต์หรือว่าการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดก็จะมีประมาณนี้ หากใครที่ดูจนถึงตอนนี้สนใจก็ลองเข้ามาดูหรือถ้าดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปของวันนี้ก็ขอจบกันไว้ในเพียงเท่านี้ ใครได้ดูจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ